ตามนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ วันนี้นะครับช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ได้ทวีความรุนแรงนะครับ ขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับ ก็ขอให้ติดตามนะครับ พายุลูกนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แม้นตัวพายุเองนะครับ ไม่ได้เคลื่อนตัวนะครับ เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงนะครับ แต่ก็จะทำให้นะครับ ประเทศไทยนะครับ ของเรามีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากนะครับพายุนะครับ จะทำให้ร่องมรสุมนะครับ มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็ขอให้ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุนะครับ และขอให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากขณะนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกถึงฝนตกหนักครับหลายพื้นที่นะครับ ในกรณีที่ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยและหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคกลางครับ ขอให้ติดตามสภาพอากาศ